สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคุณรตีค่ะ วันนี้คุณรตีพาไปเที่ยวที่จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ ซึ่งขณะนี้คณะของพวกเราอยู่ที่เขื่อนเขาแหลม หรือเขื่อนวชิราลงกรณ์อำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ หลังจากรับประทานอาหารเช้าเสร็จแล้วพวกเราก็เตรียมตัวเดินทางค่ะ เพราะว่าเป้าหมายในการท่องเที่ยวของพวกเราในวันนี้อยู่ที่บ้านอีต่อง แล้วก็เหมืองปิล็อกนะคะ ซึ่งระยะทางห่างจากเขื่อนเขาแหลมหรือเขื่อนวชิราลงกรณ์เนี่ยประมาณ 70 กิโลเมตร จะใช้เวลาในการเดินทางโดยรถยนต์เนี่ยประมาณ 1 ชั่วโมง 30 นาทีถึง 2 ชั่วโมงนะคะ และวันนี้พวกเราก็เช่ารถ 2 แถว ที่เป็นรถของคนในพื้นที่นั่นนะคะ คือพวกเราไม่ขับรถส่วนตัวหรือไม่เอารถบัสไม่นำรถบัสของพวกเราไปเอง เพราะว่าการเดินทางจากเขื่อนเขาแหลมไปที่บ้านอีต่องที่เหมืองปิล็อกนี่นะคะ ระยะทาง ซึ่งไม่ไกลมากนักนะคะ ปกติบอกว่าแค่ 70 กิโลเมตรเอง แต่ถนนหนทางเนี่ยค่อนข้างจะขึ้นเขาแล้วก็คดเคี้ยวมาก ซึ่งเราจะต้องขับผ่านโค้งกว่า 300 โค้งเลยทีเดียวก็ว่าได้นะคะพวกเราก็เลยตัดสินใจเช่ารถในท้องถิ่นของเขาเป็นคนขับที่อยู่ในพื้นที่ในท้องถิ่นที่เขาชำนาญทางนะคะ เพื่อความปลอดภัยของคณะของพวกเราค่ะ หลังจากออกเดินทางแล้วพวกเราก็มีหยุดเป็นระยะระยะค่ะ ซื้อน้ำซื้อเสบียงซื้อของขบเคี้ยวบ้าง แล้วก็จอดชมวิวตามจุดชมวิวต่างๆ จุดกางเต็นท์ต่างๆด้วยนะคะ หลังจากนั้นก็เดินทางต่อเป้าหมายจริงๆก็คือตามที่คุณรตีบอกไปแล้ว คือบ้านอีต่องและเหมืองปิล็อก เดี๋ยวบรรยากาศจะเป็นยังไงความเป็นมาของบ้านอีต่องและเหมืองปิล็อกเป็นยังไง ตามคุณรตีมาฟังเลยค่ะ เหมืองปิล็อกบ้านอีต่องตั้งอยู่ที่ตำบลปิล็อกอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ บ้านอีต่องเป็นที่ตั้งของเหมืองปิล็อก ซึ่งเป็นเหมืองแร่ดีบุกที่เคยรุ่งเรืองในอดีต เมื่อราวปีพุทธศักราช 2483 เหมืองขุดแร่ดีบุกแห่งนี้มีคนงานร่วมกว่า 600 คนค่ะ จนกระทั่งต่อมาราคาแร่ทั่วโลกตกต่ำ ซึ่งผลสืบเนื่องมาจากการขายตัดราคาแร่จากประเทศจีน จนกระทั่งต่อมาปีพุทธศักราช 2527 ถึงปี 2528 ความรุ่งโรจน์ของการขุดแร่ได้จบลงค่ะ เหมืองปิล็อกที่เคยรุ่งเรือง มีตลาดที่เฟื่องฟู เคยมีโรงภาพยนตร์ถึง 2 โรง ก็กลายเป็นสถานที่ที่เงียบเหงา เหมืองแร่ต่างๆที่นี่ก็เริ่มทยอยปิดตัวลงค่ะ คนงานต่างๆก็เริ่มทยอยกลับบ้าน แยกย้ายกันไปทำงานตามที่ต่างๆ ซึ่งปัจจุบันนี้ รายได้หลักของหมู่บ้านอีต่องก็คือการท่องเที่ยว แล้วก็ที่พักโฮมสเตย์ต่างๆนะคะ และเป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมอีกแห่งหนึ่งในจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ โดยเฉพาะสำหรับคนที่นิยมชมชอบได้สัมผัสกับธรรมชาติอากาศดีๆ แล้วก็ที่บ้านอีต่องแห่งนี้ได้รับฉายาว่าเป็นเมืองในหมอกนะคะ เขาอยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลมากกว่า 1,000 เมตร อากาศจะดีมากนะคะ ใครมาที่นี่ไม่ผิดหวังเลยได้รับออกซิเจนเต็มๆปอดเลยทีเดียวก็ว่าได้ค่ะ ซึ่งนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาเที่ยวบ้านอีต่องนี้นะคะ จะได้เพลิดเพลินเจริญใจในระหว่างที่เราเดินทางมาก็มีจุดชมวิวให้เราได้จอดชมวิวมาเรื่อยๆค่ะ แล้วก็จุดท่องเที่ยวอยู่ใกล้ๆกับบ้านอีต่องนี่ก็มีอย่างเช่น น้ำตกจ๊อกกระดิน เนินช้างศึก อุทยานแห่งชาติทองผาภูมิ หรือว่าเขตชายแดนช่องทางมิตรภาพอะไรประมาณนี้นะคะ และนักท่องเที่ยวก็จะได้สัมผัสกับการเดินทางที่ตื่นเต้นหวาดเสียวมาตลอดทาง ผ่านโค้งมากว่า 300 โค้ง กว่าจะถึงบ้านอีต่องและเหมืองปิล็อกนะคะสำหรับนักท่องเที่ยวที่ชื่นชอบน้ำตกนะคะ แวะไปเที่ยวน้ำตกจ๊อกกระดิ่นก็ไม่ผิดหวังเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งน้ำตกจ๊อกกระดิ่นเนี่ยเขาอยู่ก่อนจะเข้าหมู่บ้านอีต่องประมาณ 5 กิโลเมตร แล้วก็มีถนนแยกจากถนนหลักไปประมาณ 2.8 กิโลเมตร ค่าเข้าชม 40 บาท แล้วก็ถ้านำรถยนต์เข้าไปก็จะเสียค่านำรถเข้าไปอีกคันละ 30 บาทนะคะ แต่พอเข้าไปแล้วไปสัมผัสเนี่ยไม่ผิดหวังเลย น้ำตกจ๊อกกระดิ่นเนี่ยเขาเป็นน้ำตกที่ ตกลงมาระหว่างซอกหินนะคะ แล้วก็เรียกได้ว่าถ้าใครไปเล่นน้ำหรืออาบน้ำที่น้ำตกจ๊อกกระดิ่น เท่ากับได้อาบน้ำแร่แช่น้ำแร่เลยทีเดียวค่ะ การเดินทางไปยังบ้านอีต่องเหมืองปิล็อกนะคะ ถ้าเราใช้รถยนต์ส่วนตัวหรือรถเช่าส่วนตัวขึ้นไปเนี่ย เริ่มต้นจากตลาดทองผาภูมิอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรี ไปจนกระทั่งถึงบ้านอีต่อง ระยะทางจะประมาณ 70 กิโลเมตรค่ะ เส้นทางคดเคี้ยวกว่า 399 โค้งนะคะ ก็ให้ขับขี่ด้วยความระมัดระวังค่ะ สภาพถนนก็เป็นถนนลาดยางปกตินี่แหละค่ะ แต่มีบางช่วงบางตอนที่ถนนชำรุดและเป็นหลุมเป็นบ่อ ควรเดินทางก่อนค่ำนะคะ ย้ำอีกนะคะ ควรเดินทางก่อนค่ำโดยเฉพาะก่อนเวลา 15 นาฬิกา แล้วก็เติมน้ำมันรถให้เต็มถัง เพราะว่าระหว่างทางเนี่ยเราจะไม่เห็นปั๊มน้ำมันที่เป็นปั๊มน้ำมันที่เป็นหัวปั๊มจริงๆนะคะ เราจะเห็นเฉพาะปั๊มหลอดแก้วที่เขามีขายตามหมู่บ้านเท่านั้นเองค่ะ ส่วนถ้าใครอยากขับมอเตอร์ไซค์ขึ้นไปก็ย่อมได้ค่ะ แต่ก็เป็นมอเตอร์ไซค์ที่มีแรงหน่อยนะคะ แล้วก็อย่าลืมเติมน้ำมันให้เต็มถัง และขับอย่างระมัดระวังด้วยนะคะ อย่าลืมว่าเราจะต้องผ่านโค้งกว่า 399 โค้งเลยทีเดียวนะคะ ส่วนรถเก๋งเล็กแบบ ECO Car เครื่องประมาณ 1,200 ซีซีนี่ก็สามารถขึ้นได้สบายๆค่ะ แต่ขอแนะนำว่าอย่านั่งเกิน 2 คนบวกสัมภาระที่เรามีนะคะ ก็จะขึ้นได้สบายชิวๆเลยค่ะ ไม่ได้หนักมากนะคะ แต่ถ้านั่งจนเต็มคันเลยเนี่ยรถอาจจะหนักแล้วก็ขึ้นลำบากหน่อยนะคะ ส่วนรถยนต์รถเก๋งรถกระบะขึ้นได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมใช้เกียร์ต่ำด้วยในระหว่างที่เราขึ้นเขานะคะ แล้วก็ขับอย่างระมัดระวัง เพราะว่ามีโค้งเยอะจริงๆ แล้วบางส่วนบางตอนถนนหนทางก็ชำรุดเป็นหลุมเป็นบ่อนะคะ และถ้าสมมุติว่าเราอยากแวะชมน้ำตกจ๊อกกระดิ่ง จะมีช่วงทางชันมากนะคะ ควรขับด้วยความระมัดระวังด้วย ขอกำชับเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่งค่ะ ถ้าใครจะเดินทางโดยรถยนต์โดยสารประจำทางก็มีให้บริการค่ะ โดยรถจะจอดที่ท่าตลาดทองผาภูมิ อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี เป็นรถสองแถวสีเหลือง ด้านข้างเขียนว่าตลาดทองผาภูมิ อุทยานแห่งชาติทองผาภูมิ บ้านอีต่อง ซึ่งจุดจอดรถอยู่หน้าร้านสบายฟาร์ม เยื้องกับเซเว่นอีเลฟเว่น เขาจะมีให้บริการวันละ 3 เที่ยว เที่ยวละ 1 คันค่ะ โดยเริ่มจากขาขึ้นนะคะ เดินทางจากตลาดทองผาภูมิ รถจะออกเวลา 10:30 น. 11:30 น.และ 12:30 น.ค่ะ ส่วนขาลงจากบ้านอีต่องลงมาที่ตลาดทองผาภูมิ รถจะออกเวลา 7:30 น.เวลา 8 นาฬิกาและเวลา 8:30 น.ส่วนเรื่องเวลานี่อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้นะคะ ค่าโดยสารคนละประมาณ 100 บาทค่ะ และสิ่งที่นักท่องเที่ยวควรรู้ควรศึกษาก่อนออกเดินทางไปบ้านอีต่องโดยรถโดยสารประจำทางนะคะ ก็คืออันที่ 1 ระยะทาง 67 กิโลเมตร จะใช้เวลาในการเดินทางประมาณ 2 ชั่วโมงหรือมากกว่านั้นค่ะ ข้อ 2 นะคะ รถที่ออกนะคะ บางคันหรือบางเที่ยวเขาอาจจะออกก่อนเวลาหากมีผู้โดยสารเต็มคันนะคะ อันที่ 3 บางวันรถอาจจะไม่มีครบทั้ง 3 เที่ยวนะคะ ควรตรวจสอบการเดินทางก่อนที่เราจะเดินทางไปบ้านอีต่องด้วยรถโดยสารประจำทางทั้งขาไปและขากลับนะคะ อันที่ 4 ก็คือกรณีนักท่องเที่ยวมาไม่ทันเที่ยวรถ หรือต้องการที่จะเช่าเหมารถเลย ราคาในการเช่าเหมานี่ประมาณเที่ยวละ 1,500 บาทนะคะ สามารถนั่งได้ 13 คนค่ะ และเมื่อเราไปเที่ยวบ้านอีต่องและเหมืองปิล็อกนี่นะคะ มีกิจกรรมต่างๆให้ทำมากมายเลย มีที่ให้ท่องเที่ยวเยอะแยะนะคะ อันดับแรกเลยก็คือถ้าพวกเราไปถึงแล้วเนี่ย เราจะได้ตื่นตาตื่นใจได้สัมผัสกับธรรมชาติที่มีอากาศบริสุทธิ์ได้เห็นเมืองในหมอกอะไรประมาณนี้ หรืออันที่2ก็คือชมวิวเนินช้างศึกค่ะ 3 เล่นน้ำตกจ๊อกกระดิ่ง 4 เขียนป้ายที่ระลึกนะคะ เพราะว่าที่ในหมู่บ้านอีต่องพอรถจอดให้พวกเราเดินไป เราจะเดินผ่านสะพาน แล้วก็มีการเขียนป้ายเขียน ห้อยกุญแจอะไรเยอะแยะเลยค่ะ ตรงนั้นก็ทำอย่างสนุกสนานนะคะ อันที่ 5 ก็คือชมอุปกรณ์ขุดแร่เหมืองปิล็อกค่ะ อันที่ 6 ซื้อของฝากจากพม่า แล้วก็ผู้คนในท้องถิ่นในพื้นบ้านของเขานั่นแหละค่ะ
ไปค่ะไปค่ะ
เขาจะมีเสื้อผ้ามีของฝากของที่ระลึกขายเยอะแยะเลยค่ะ อันที่ 7 นะคะ ได้กินอาหารอร่อยอร่อยมีวัตถุดิบสดๆ จากทะเลอันดามัน แล้วก็จากผู้คนในท้องถิ่นในพื้นบ้านตรงนั้นนะคะ อันที่ 8 ก็คือกิจกรรมตักบาตรยามเช้าค่ะ และอันที่ 9 ไหว้พระที่วัดปิล็อกด้วยนะคะ และนี่ก็คือเรื่องราวและความเป็นมาของบ้านอีต่องเหมืองปิล็อก พร้อมสถานที่ท่องเที่ยวใกล้เคียงต่างๆนะคะ ถ้าใครชื่นชอบกับธรรมชาติชอบผจญภัยชอบท่องเที่ยว แล้วก็ได้สูดอากาศดีๆ อากาศบริสุทธิ์ ได้รับออกซิเจนเต็มปอด 100% แล้วก็ได้เดินชมเมืองในหมอกเดินอยู่ท่ามกลางสายหมอก ไปเที่ยวที่บ้านอีต่องเหมืองปิล็อกอำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี ไม่ผิดหวังเลยค่ะ